มาแล้วจ้ามาแล้วสองสามสี่บารมีบอนบอนสีสวยครับผมมีบอนสีสวยมาแบ่งปันนะพี่พี่จะส่งไปรษณีย์หนึ่งต้นสองต้นห้าสิบบาทนะสามต้นจะส่งให้ฟรีมีเก็บเงินปลายทางนะครับผมสนใจโทรอะไรเบอร์โทรด้านล่างนี้เลยจ้าศูนย์หกสี่เก้าสามหนึ่งศูนย์เก้าเก้าเจ็ดเดี๋ยวมีเออร์เบอร์สามศูนย์ศูนย์ศูนย์นังก้อย รับสายนะครับผมบ้านนางมันป้ายไม่เก่าไม่ใหม่ไม่ไรสุดเจ็บแหลมจึ้งๆกระถาง ห้าจุดห้า นิ้วฟูฟูใหญ่ๆ ร้นๆแบบนี้จะพี่จ๋าเนาะเนะใหญ่สวยร้นสวยชัดเจนบ้ามาครับผมเริ่มกันที่ตัวนี้เลยครับพี่นารีบุรพาครับผมนี่เลยครับพี่ใหญ่ๆล้นๆมองไม่เห็นกระถางละหนึ่งร้อยบาทจ้ะพี่หน้าชมพูสวยหวานเจี๊ยบนารีบุรพาร้อยเดียวจะร้อยเดียวจ้าพี่ๆมาเลยครับงามๆและต้นนี้ เศรษฐีพันล้านครับผมเศรษฐีพันล้านนี่เลยด่างสวยๆครับพี่นี่เลยต้นด่างแก้มแจ่มหาบเครื่องใหญ่ๆเศรษฐีพันล้านหนึ่งร้อยบาทจ้าร้อยเดียวด่างสวยๆโบ๊ะบ้าโบ๊ะบ้าเลยครับผมและต้นนี้ลูกไม้ครับพี่เป็นลูกไม้ เขาจะด่างออกไปทางชมพูครับพี่ชมแต่เป็นเป็นชมพูเข้มปัดนะนี่เลยครับพี่ฮาร์ปครึ่งอย่างนั้นนี่เลยลูกไม้ด่างชมพูครับพี่สวยๆต้นนี้สองร้อยบาทจ้าแจมแจ่มครับพี่ชมพูเข้มปัดและแม่ฟ้าหลวงอ่ะงามๆครับพี่ไซส์นี้ฟอร์มนี้ด่างแจ่มแบบนี้ สองร้อยบาทจ้ะแม่ฟ้าหลวงต้นที่หนึ่งนะพี่เนาะมีด้านในอยู่ต้นหนึ่งเดี๋ยวผมขึ้นให้ให้เป็นตัวเลือกละกันจ้ะต้นนี้สองร้อยบาทต้นที่หนึ่งแม่ฟ้าหลวงจะแม่ฟ้าหลวงงามๆด้านนี้แม่ฟ้าหลวงสองร้อยบาทครับพี่ ต้นที่สองใหญ่ๆนี่เลยใหญ่ๆครับพี่หน้าด่างชมพูหวานๆแม่ฟ้าหลวงสองร้อยบาทต้นที่สองครับพี่ต้นที่สองเนาะสวยๆเลยและ ด้านนี้นพเก้าฟอร์มกอครับพี่อันนี้หน้าชมพูสวยหวานฉ่ำครับพี่นี่เลยแบบนี้แบบนี้จ้ะมีสองต้นนะพี่นพเก้าผมจะปลูกรวมไว้สองต้นเนาะในกระถางนะจ๊ะนี่เลยหนึ่งร้อยบาทจ้ะนพเก้าสองต้นคู่ในกระถางครับพี่หน้าด่างสวยๆครับผมและองค์หญิงทอฝันสองต้นคู่เช่นกันจ้ามีสองต้นในกระถางนะพี่องค์หญิงทอฝันหนึ่งร้อยบาทจ้า สวยๆด้านนี้ ด้านนี้ด้านนี้ราศีครับพี่ราศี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 สิงห์ครับผมบอนกับ ตับสิบสองราศีต้นนี้คือราศีสิงห์นี่จ้ะสวยๆหนึ่งร้อยห้าสิบบาทจ้ะใหญ่ฟูล้น ห้าจุดห้า เช่นกันราศีสิงห์ครับพี่นี่เลยด่างสวยๆจ้า หนุมาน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 ตัวเก้าครับพี่ตัวเก้าตัวเก้าหนึ่งร้อยบาทจ้ะหนุมานตัวเก้าครับพี่ร้อยเดียวต้นนี้มณีรัศมีครับพี่มณีรัศมีหน้าสวยๆนี่เลยแบบนี้แบบนี้หนึ่งร้อยบาทจ้ะมณีรัศมีร้อยเดียวเช่นกันกับสีเลิกงาม สวยๆด้านนี้จ้ะพี่จ๋านี่เลยจ้ะหน้าเหลืองสวยสีเลือกงามหลอดใหม่มาแล้วหนึ่งร้อยบาทต้นใหญ่ไซส์โตร้น ห้าจุดห้า เช่นกันครับพี่สีเลือกงามร้อยเดียวโวเคโนสวยสวยต้นนี้หน้าดำแดงนี่เลยครับพี่ตัดกัน half ครึ่ง half ครึ่งโวเคโนสวยๆหนึ่งร้อยบาทจ้าโวเคโนร้อยเดียวครับพี่ร้อยเดียว สวยๆแล้วก็เศรษฐี เงินล้านเศรษฐีเงินล้านนี่เลยด้านในครับพี่อ่ะนี่เลยต้นนี้สวยๆแจ่มๆครับพี่หนึ่งร้อยบาทจ้าเศรษฐีเงินล้านครับผม ปึ๊บมาด้านนี้ครับพี่แงะมาเจอทางด้านนี้อ่ะสตรอเบอรี่ก่อนนะพี่สตอสตอครับพี่สตรอเบอรี่ซันเดย์ครับพี่นี่เลยป้ายสวยๆออกมาแล้วเม็ดสีแดงตัดกันแจ่มๆสตรอเบอรี่ซันเดย์สามร้อยบาทนะครับพี่งามๆครับพี่ไม้สวย ไม้ใหม่นี่เลยป้ายแจ่มไหมพี่ไปล่างเนาะสามร้อยบาทสตรอเบอรี่ซันเดย์และทองตะนาวสีครับพี่หน้าเหลืองทองตัดมีความส้มกระจายครับพี่ด่างสวยๆทองตะนาวสีต้นนี้ขอห้าร้อยบาทครับพี่สวยๆอ่ะผมยกยกนี่ยกออกแดดมานี่หน้าส้มทองสวยๆครับพี่ทองตะนาวสีห้าร้อยบาทสวยๆเลยครับผม หนุมานหนุมานครับพี่หนุมานตับรามเกียรติ์ต้นนี้นี่เลยครับผมหนุมานเผาลงกาครับพี่นี่เลยหน้าแดงเลยเขาจะเป็นไม้ดำตัดแดงนะพี่แล้วก็ไอ้ตรงใต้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 ใบนะพี่ตอนใหญ่ตอนโตแต่ตอนนี้เอ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วนี่เลยอ่าที่เขาเรียกว่ามันจะเป็นรอยไม่ไหม้เหมือนเขม่าวควันไฟอยู่ที่ใต้ใบนะพี่นี่เลยของแท้หนุมานเผาลงกาครับพี่สองร้อยบาทจ้ะสวยๆฟอร์มใหญ่ล้น ห้าจุดห้า มองไม่เห็นกระถางแล้วหลอดใหม่มาแล้วจากหนุมานเผาลงกาเนาะอ่ะนางรักสดสวยๆครับพี่นี่เลยหน้าเขียวตัดแดงครับพี่หน้าสวยที่แท้ทรูครับผมนางรักสดมีสองต้นในกระถางนะพี่สองต้นนี่เลยใหญ่ๆสองต้นคู่ฟอร์มกอไปเลยจ้ะหนึ่งร้อยบาทนางรากสดหน้าเขียวตัดแดงครับพี่ใหญ่ๆฟอร์มกอแพ็คคู่แพ็คคู่จ้ะด้านนี้สองต้นคู่เช่นกันครับพี่ต้นนี้อ่า นี่เลยนี่เลยชมพูพานครองเมืองครับพี่นี่เลยจ้ะหน้าเขียว ตัดชมพูนะพี่สองต้นคู่ในกระถางชมพูพานครองเมืองหนึ่งร้อยบาทจ้าสวยจัดเลยต้นนี้ครับพี่เป็นทรงออกใบแบบเรียวๆนะพี่นะพี่ดูเนี่ยพอจากก้านขึ้นมาขึ้นมาใบนี่คือเรียวเป็นเหมือนรูปดาบอ่ะเออทรงใบเหมือนทรงใบเหมือนเหมือนอ่ารูปดาบรูปดาบรูปดาบนี่เลยจ้ะสวยๆเนาะชมพูพานครองเมืองด้านนี้ สีระงามขึ้นไปแล้วอ่ะนี่เลยนี่ก็สวยครับพี่ต้นใหญ่เช่นกันสีระงามหนึ่งร้อยบาทนะครับพี่ด่างเหลืองสวยแจ่มเม็ดสีแดงกัดในตอนโตสำหรับไม้ต้นนี้สีเลิกงามหนึ่ หนึ่งร้อยบาทครับพี่อ่าต้นนี้สวยเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะปฏิโทหน้าหวานเจี๊ยบเลย เดี๋ยวผมขออนุญาตเด็ดใบร่างแป๊บหนึ่งครับพี่ต้นนี้ต้นนี้นี่เลยจ้ะวันนี้ล้อมเพชรหน้าแผงครับพี่ ชมพู สวยหวานเจี๊ยบครับพี่นี่เลยชมพูใกล้ๆครับพี่นี่หลอดใหม่ใบใหม่มณีล้อมเพชรหนึ่งร้อยบาทครับพี่ต้นใหญ่ด้านข้างจ้ะเบอร์เรอร์หน้าด่างสวยแจ่มโบ๊ะมากเลยต้นนี้ครับพี่มณีล้อมเพชรหน้าแผงเนาะร้อยเดียวจ้ะหนึ่งร้อยบาทงามๆเลยและมหาชัยมหาชัยมหาชัยหนึ่งร้อยบาทเช่นกันครับพี่สวยๆร้อยเดียวไซส์ใหญ่ ห้าจุดห้า นิ้วก้านแดงแป๊ดเลยมหาชัยครับพี่เขียวตาแดงแดงตาเขียวสวยๆและน้องเร เรกาซี่สวยขยี้ใจด้านนี้ครับพี่ฟอร์มใหญ่ล้นพร้อมลงกระถางสิบแล้วตอนนี้อันนี้อยู่ ห้าจุดห้า นี่คือล้นจัดครับพี่หลอดใหม่ใบใหม่สวยเรกาซี่สองร้อยห้าสิบบาทสวยๆเลยจ้า ลูกไม้ชมพูครับพี่ลูกไม้ชมพูอันนี้เป็นลูกไม้ชมพูที่ปลูกรวมฟอร์มกอไว้มีประมาณสามต้นในกระถางครับพี่อยู่ด้วยกันตรงนี้หลากหลายกระถางเลยแต่ผมจะคัดต้นสวยๆให้นะพี่บางบางต้นก็ทรงเขาอาจจะไม่สวยเนาะแบบแบบนี้แบบนี้เขาจะไม่ได้ให้ไปนะพี่เนาะแต่ถ้าแบบนี้ผมจะเลือกแบบคัดสวยๆถ้าพี่ถ้าพี่พี่รับนะผมจะคัดสวยๆให้แบบนี้จ้ะนี่เลยเดี๋ยวเดี๋ยวยกออกมาให้ดูครับพี่เป็นไม้อยู่ในกระถางหกนิ้วครับพี่ปลูกรวมไว้อย่างเงี้ยประมาณสามต้นครับพี่สามต้นในกระถางรูปไม้ชมพูหน้าสวยหวานหวานแบบนี้ครับพี่ลูกไม้ใบยาวชมพูหนึ่งร้อยบาทครับผมมีสามต้นในกระถางคัดฟูๆสวยๆแบบนี้ให้เลยจากกระถางละหนึ่งร้อยบาทได้ไปสามต้นเลย ด่างสวยๆต้นใหญ่ๆต้นนี้ครับพี่ใบน้องอ้วนกลมอุดมสมบูรณ์อ่าราชธานีครับพี่น้องชื่อว่าราชธานีนี่เลยใหญ่ๆเบิ่มๆแบบนี้เลยด่างสวยฮาบครึ่งใบใหม่ครับพี่ด่างแทบทั้งใบราชธานีสองร้อยบาทจ้าสวยๆใหญ่ๆเต็มกล้องกันเลยทีเดียวเชียวราชธานีครับผมและหอคำหลวงหน้าแดงๆครับพี่นี่เลยหน้าแดงๆแก้มน้องนางนั้นแดงกว่าใครหอคำหลวงใบดกแน่นเกินสองร้อยบาทครับพี่นี่เลยหน้าแดงฉ่ำ ห่อคำหลวงครับพี่สองร้อยบาทจ้ะและปีศาจแดงนี่เลยครับพี่หน้าดำด่างแดงสวยๆนะพี่ปีศาจแดงเห็นไหมเห็นไหมเดี๋ยวเดี๋ยวนะเออผมยกออกมาหน่อยนี้จ้ะสองร้อยบาทครับพี่ปีศาจแดงใหญ่ๆล้นล้นกระถางไซส์ใหญ่แม่พันธุ์เช่นกันนี่เลยเอ้ยหลอดไปมาอีกแล้วสองร้อยบาทจ้ะปีศาจแดงครับพี่ด่างสวยๆนี่เลยจ้ะงาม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 และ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 กินนารีครับพี่กินนารีเล่นไฟด่างสวยๆเช่นกันครับผมนี่เลยใบหอกด่างนะพี่กินนารีเล่นไฟ สองร้อยบาทจ้ะสวยๆครับพี่อ่ะต้นที่หนึ่งน้องต้นที่หนึ่งมีอยู่ข้างกันตรงนี้สองต้นต้นนี้ต้นที่หนึ่งจากกินนารีเล่นไฟและด้านในกินนารีเล่นไฟต้นนี้ครับพี่ต้นที่สองสองร้อยบาทต้นที่สองสวยๆนี่เลยครับพี่ ด่างครึ่งใบหลอดใหม่ก็ด่างสวยออกมาเลยกินนารีเล่นไฟ สองร้อยบาทต้นที่สองจากทางด้านนี้ ทองแท้ไม่แพ้ไฟฮะแนวด่างส้มเปิดใบใหม่มาสวยๆเลยครับพี่ทองคำครับพี่ต้นนี้ชื่อว่าทองคำทองคำนี่เลยเป็นไม้ด่างส้มนะพี่ไม้ด่างส้มเนาะนี่เลยเหลืองอมส้มสวยๆห้าร้อยบาทจ้าทองคำตอนโตมาบอกเลยว่าสวยแน่แม่จ๋าครับพี่นี่จ้ะ เปิดใบใหม่มาด่างแจ่มหน้าส้มมาแล้วเรียบร้อยครับผมต้นนี้ลูกไม้ด่างครับพี่เป็นใบหอกด่างชมพูเหลืองอ่าด่างชมพูเหลืองนี่เลยครับพี่โฟกัสใกล้ๆด่างชมพูมีเหลืองตัดมาด้วยนะพี่เป็นลูกไม้ หอก ชมพูด่างเหลืองแล้วกันครับพี่สามร้อยบาทจากสวยๆรอดใหม่มาแล้วด้านข้างครับพี่ฟอร์มกำลังเลยนะฟอร์มกำลังสวยกำลังแจ่มเลยไซส์นี้ฟอร์มนี้ครับพี่ลูกไม้ด่างชมพูเหลืองทองจ้านี่เลยนี่เลยทางด้านนี้ ศิรากันหน่อยครับพี่ศิราหุ้มทองเป็นศิราหุ้มทองแผงนะพี่หน้าแผงสวยไหมต้นนี้นี่เลย หน้าเหลืองตัดชมพูครับพี่นี่เลยพื้นใบเขียวนะพี่นะด่างเหลืองตัดชมพูนี่เลยสวยหลอดใหม่มาแล้วศิราหุ้มทองแผงครับพี่สามร้อยบาทต้นที่หนึ่งจ้ะเดี๋ยวผมขึ้นให้ดูต้นที่สองครับพี่แต่อีกต้นที่สองนี่คือจะคนละหน้ากันนะนี่เลยไม้พันหน้าศิราหุ้มทองสามร้อยบาทต้นที่หนึ่งจ้ะสวยๆเฮ้ยเล้งก่อนเล้งก่อนเล้งก่อนอ่าต้นนี้ต้นที่หนึ่งศิราหุ้มทอง สวยๆครับพี่ศิลาหุ้มทองแผงนะพี่ศิลาหุ้มทองแผงสามร้อยบาทต้นที่สองผมบอกแล้วว่าไม้พันหน้าหามานี่สวยไม่ซ้ำจำสูตรไม่ได้ <laughs> นี่เลยจ้ะพี่ศิลาหุ้มทอง แผงต้นที่สองครับพี่สามร้อยบาทต้นที่สองนะเลือกเลยครับพี่ชอบหน้าไหนต้นหนึ่งหรือต้นสองอ่ะผมมาให้คู่อีกทีนึงนี่เลยครับพี่ ขวามือต้นที่หนึ่งซ้ายมือที่ผมเอามือจับกระถางอยู่นี่คือต้นที่สองนะพี่เห็นไหมคนละหน้าเลยเนาะสวยคนละแบบครับพี่นี่เลยสวยแพ็คคู่เออยกไปทั้งคู่ก็ได้นะครับนี่อันแนวต้นนี้ ตะวันมาราการครับพี่ไม้สวยนี่เลยเปิดด่างมาแล้วจำแจ่มไม้สวยนะเก็บอีกหนึ่งต้นครับพี่ตะวันมาราการใบเขาจะออกผมเรียกว่าเป็นใบกลมแล้วกันเออนี่เลยเนาะ ข้าจะม้วนต้วนมาขนาดนี้แล้วจะจะเรียกว่าอ่าทรงรีเริ่มไม่ใช่เรียกกลมเลยแล้วกันครับพี่ด่างสวยครับพี่สามร้อยบาทตะวันมาราการครับพี่โตมาด่างเหลืองสวยมากครับผมไม้ต้นนี้เชียร์เชียร์จ้า Sunset สวยๆครับพี่ Sunset Sky ห้าจุดห้า นิ้วอ่ะยกมาใกล้ๆครับพี่นี่เลย Sunset Sky หน้าสวยฟอร์มแจ่มฟู ห้าจุดห้า นี่ครับพี่ด้านข้างเหลืองส้มตัดป้ายน้ำตาลครับพี่หลอดใหม่มาแล้วสามร้อยบาทจ้า Sunset Sky นะครับพี่หน้าสวยๆเลยอ่ะออปติมัสครับพี่หน้าสวยแจ่มๆต้นนี้ต้นนี้ต้นนี้นี่เลยใบใหม่ล่าสุดใบนี้ใบนี้ครับพี่นี่เลยเขียวแดงเหลืองออฟติมัสฟอร์มสวยเดี๋ยวผมยกออกมาให้เลยครับพี่เจอแดดเข้าไปงามๆสามร้อยบาทจ้ะอ่าด้านต้นนี้ฟอร์มนี้ครับพี่ออฟติมัสสามร้อยฟูห้าจุดห้าหน้าสวยๆสวยๆครับพี่และขุมทองขุมทองครับพี่นี่เลยใบกลมสวยขุมทองครับพี่สองร้อยบาท งามๆเช่นกัน ห้าจุดห้า นิ้วครับพี่ใบกลมชมพูนะมีเนาะนี่เลยขุมทองและเจ้าขาน หน้าแดงตัดเหลืองครับพี่สวยสวยไม้สีเข้มเจ้าขานครับพี่แดงตัดเหลืองนี่เลยจ้ะ สองร้อยห้าสิบบาทครับพี่เจ้าขานสวยสวยครับพี่ฟอร์มนี้ใหญ่ล้น ห้าจุดห้า เช่นกันครับพี่หน้าแดงเข้มปัดเลย เทพพสุธาครับพี่เหลืองตัดเขียวสวยๆฟอร์มแจ่มต้นนี้ไซส์นี้ฟอร์มนี้ด้านข้างจ้ะนี่เลยหลอดใหม่มาแล้วเทพพสุธาหนึ่งร้อยบาทจ้ะนี่เลยหน้าสวยๆเหลืองทองอารามแท้แรตำลึงครับผมนี่เลยจ้ะและเทวาอ่ะต้นนี้หน้าสวยครับพี่เทวาอภิรักษ์นี่เลยเหลืองตัดพื้นเขียวครับพี่ตอนโตเขาจะมีความดำแทรกนะพี่เนาะดำตัดเหลืองสวยๆไม้ต้นนี้เทวาอภิรักษ์สามร้อยบาทครับพี่ ห้าจุดห้า นิ้วหน้าสวยๆเทวาอภิรักษ์ครับพี่สามร้อยบาทสวยๆเลยจ้าอ่าต้นนี้ครับผมสุวรรณสอนเออเป็นใบหอกด่างที่ นี่เลยนานๆมีมาแบ่งทีนะพี่ต้นนี้เลยเนาะสุวรรณสอนครับพี่สุวรรณสอนสวยๆอ่ะสองร้อยบาทครับพี่สุวรรณสอนด่างสวยสุดแจ่มหลอดใหม่มาแล้วด้านข้างนี่เลยจ้ะ ห้าจุดห้า นิ้วสุวรรณสอนครับพี่ไม้สวยน่าเก็บอีกหนึ่งต้นเด้อทางด้านนี้ น้อง ม่านน้องม่านครับพี่ม่านเศรษฐีด่างดีด่างดีครับพี่นี่เลยสะโพกผายปลายใบเทียวด่างชมพูไม้สวยหวานครับพี่ชื่อว่าม่านเศรษฐีสวยๆสองร้อยบาทจ้ะพี่จ๋า ห้าจุดห้า นิ้วสวยหวานพี่ดูหลอดใหม่ชมพูเข้มปัดหวานฉ่ำครับพี่สองร้อยบาทม่านเศรษฐีนี่เลยครับพี่ฟูๆแล้วล้นใหญ่ๆสวยๆเลยจ้าและแสงจันทร์แสงจันทร์ใบกลมสวยครับพี่ใบกลมสวยน้องชื่อว่าแสงจันทร์นี่เลยหลอดใหม่มาแล้ว ห้าจุดห้า นิ้วครับพี่ หนึ่งพัน บาทสวยๆจ้ะแสงจันทร์ไม้ใบกลมหนังสวยต้นนี้นะครับพี่หลอดใหม่มาแล้ว หนึ่งพัน บาทแสงจันทร์และสามเกลอครับพี่นี่เลยสามเกลอโอ้โหเธอสวยเกินนะ หนึ่งพัน บาทครับพี่สวยๆเช่นกันสามเกลอสามเกลอครับพี่นี่เลยหน้าเหลืองทองตัดเม็ดแดงครับพี่นี่เลยสวยๆจ้ะสามเกลอหนึ่งพันบาทสวยๆจ้ะพี่จ๋า ปิดท้ายปิดท้ายกับไม้สวยที่ชื่อว่าทองขวัญเมืองครับพี่นี่เลยใบใหญ่เบลเลอร์เบลเลอร์ใบเท่าฝ่ามือสี่นิ้วสอดแล้วนะพี่หน้าด่างสวยๆนี่จ้ะทองขวัญเมืองไม้เหลืองครับพี่นี่เลยไม้สวยน่าเก็บสามร้อยบาทครับพี่สวยๆใบใหญ่ใบใหญ่กระถาง ห้าจุดห้า นะพี่แต่ใบใหญ่เท่าสี่นิ้วสอดอ่ะเด้สวยด่างสวยๆทองขวัญเมืองครับพี่สามร้อยบาทสวยๆเลยจ้าและตอนนี้ไม้เหลืองเช่นกันแต่เป็นเหลืองแรครับพี่เหลืองแรนี่เลยไม้เนื้อหอมนะเนื้อหอมจะพี่บินออกนอกเป็นว่าเล่นอีกหนึ่งต้นครับพี่สำหรับไม้ตัวนี้ชื่อว่าเมืองหนองคายครับพี่ไม้เหลืองสวยนี่เลยน่าเก็บน่าเก็บครับพี่เม็ดแดงตัดงามๆ หนึ่งพัน บาทครับพี่เมืองหนองคายสวยสวยครับพี่เหลืองทองอลามแท้แลตำลึงกันอีกแล้วต้นนี้ครับพี่ด่างสวยแจ่มว้าวครับพี่นี่เลยจ้ะและ ใบกลมครับพี่วันตับวันไม้ไม้สวยตับวันนะพี่อันนี้คือวันพฤหัสใบกลมบล็อกเลยใบกลมบล็อกเลยครับพี่นี่เลยจ้ะสามร้อยบาทสามร้อยบาทสวยๆวัน พฤหัสครับพี่นี่เลยวันพฤหัสถ้าชื่อเต็มก็วันพฤหัสบดีอันแนวอากำเนิดพลอยนี่เลยหน้าสวยสุดแจ่มครับพี่นี่เลยแดงตัด พื้นเขียวเข้มเข้มแจ่มแจ่มกำเนิดพลอยครับพี่แค่ชื่อก็ใช่แล้วสามร้อยห้าสิบบาทครับพี่เหลือตรงนี้ต้นเดียวแล้วเนาะนี่เลยสวยๆไม้สวยๆชื่อว่ากำเนิดพลอยครับพี่ยิ่งโตยิ่งสวยยิ่งแจ่มแต่ไม่ต้องรอโตเพราะตอนนี้ก็สวยแล้วฮันแนวปิดท้ายกันที่ลูกไม้ครับพี่ ลูกไม้สีเข้มอ่าลูกไม้ด่างเข้มเป็นไม้ด่างแดงนะพี่ไม้ลูกไม้ด่างแดงด่างสวยสีเข้มนี่เลยจะพี่ใบมันเงายกออกแดดมาครับพี่ด่างแดงเข้มๆผมโฟกัสให้ดูแบบนี้เลยนี่เลยครับพี่ใบใหม่ล่าสุดไง สีแดงเข้มปัดเลยนะพี่ตัดกับพื้นใบเขียวเขียวเขาจะออกแบบว่าเขียวอมดำนะพี่เนาะพื้นใบนะด่างแดงตัดเนาะสามร้อยบาทครับพี่ลูกไม้ด่างแดงสีเข้มๆเหลือต้นเดียวเช่นกันจ้ะสวยๆเลยจ้า